สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็อยู่เกม Minecraft PE ก็จะมาแจก addon หาแร่นะครับ ก็ตอนนี้โน้ตบุ๊กผมใช้งานไม่ได้นะ ก็เลยต้องมาเล่นเกมในโทรศัพท์ไปก่อนนะ คือเกมโซนิกในคอมหรือโน้ตบุ๊กนี่ผมเล่นไม่ได้นะตอนนี้ มาไปดูวิธีใช้ addon ตัวนี้ดีกว่า สภาพหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ผมไปลองใช้มานอกรอบมานะ โอเค เดี๋ยวหาพื้นที่ดีๆแป๊บหนึ่ง เอาตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ล่ะ โอเค ต่อไปก็กด เขียนคำสั่งไปนะ เขียนตามผมในคลิปเลยนะ โอเค เนี่ยเขียนตามไปเลย นี่ไงคำสั่งทำงานแล้ว โอ้นี่ไงแร่อย่างเยอะ ส่วนมากก็ไดมอนด์ก็จะไม่ค่อยเจอมากเท่าไหร่นะมันขุดไม่ค่อยลึกมากนะ เนี่ยมีทองมีเหล็ก ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอไดมอนด์ด้วยนะ ถ้าโชคดีนะ addon ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็เอาไว้สำหรับคนหาแร่โดยเฉพาะเลย อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะพอดีผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปยังไงดี ตั้งแต่โน้ตบุ๊กใช้งานไม่ได้ เลยไม่ได้มีคอนเทนต์จะทำเกมอะไร คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำแต่โซนิกก่อน แต่โน้ตบุ๊กก็ใช้งานไม่ได้จังนั้น ก็ขอบคุณมากนะที่มาชมคลิปกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กซ่อมเสร็จผมจะเอาเกมโซนิกมาลงเลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ